สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่เกม One Piece Bounty Rush นะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะอยู่กับผมกับ Panda Man นะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆเจอตัว Panda Man น่ะใน rank เนี่ยก็อยากให้เช็คกันดีๆนะครับว่าใช่ผมจริงๆหรือเปล่า ถ้าเป็นผมจริงๆเนี่ยโปรไฟล์คอมเมนต์เนี่ยจะเขียนชื่อ channel ช่องนี้นะครับแล้วก็เป็นหัวเรือของลาพันเซลนะครับผมโอเค วันนี้นะผมมีตัวละครที่จะมาสอนเทคนิคให้เพื่อนๆได้รับชมกันนั่นก็คือเจ้า S คู่กับมันโก้นะตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครสีดาวนะครับซึ่งตัวละครสีดาวเป็นรูปแบบของ partner สีดาวคือแบบสีดาวธรรมดานะครับก็ไม่ใช่ตัว legend นะฮะก็เดี๋ยวไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวมีให้แลกในร้านค้านะครับใน Battle Point มีแลกให้ซื้อกันซื้อเศษเจ้าตัวนี้นะก็ตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละคร partner ที่มี main หลักเป็นเจ้า S แล้วก็เป็นตัวรองก็คือเจ้าตัวมันโก้นะครับผมก็เวลาที่เราเนี่ยใช้ skill เนี่ยก็จะสามารถเรียกมันโก้มาช่วยเราได้นะครับเซตเหรียญนะครับที่ผมใช้ก็จะเป็นเซตเหรียญของ God Enel นะครับสามล่างนะ เหมือนกับคลิปของเจ้าตัวมีฮอคนะครับผมก็ถ้าใครอยากรู้คุณสมบัติเจ้าเซตเหรียญเซตนี้แบบละเอียดว่ามันทำอะไรได้มันมีประโยชน์อะไรเนี่ยดูได้ที่คลิปมีฮอคนะฮะสอนเล่นมีฮอคก็เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ตรงข้างบนนะครับตัว i ข้างบนขวามุมของคลิปอะนั่นแหละเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ข้างบนนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของ skill กันเลย skill เนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบในทางด้านของ skill หนึ่งนะครับไม่ให้เอาชีวิตของเจ้านั่นเป็นหรอก skill นี้เนี่ยก็คือ skill เรียกเจ้ามันโก้ลงมาช่วยกางโล่นะฮะกาง barrier ซึ่ง barrier มันอะจะใหญ่มากๆแล้วก็ทำให้ฟื้นฟูเลือด เอช พี หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ฟื้นฟูเลือดให้เพื่อนอีกด้วยนะครับคือมันแบ่งปันอะมันเป็นตัว heal ก็ได้นะครับเป็นตัวแทงก็ได้นะครับผม ซึ่งเจ้าตัวโล่ของมันเนี่ยอยู่ได้นานถึงยี่สิบวินาทีเลยนะครับผม ก็ถ้าไม่มีใครตีเจ้าโล่เนี่ยก็อยู่เต็มๆเลยฮะยี่สิบวินาทีแต่ถ้ามีคนตีโล่เนี่ยโล่มันมีพลังชีวิตด้วยนะยิ่งตี damage แรงเท่าไหร่ก็โล่ก็พังไวเท่านั้นนะครับผมแต่ถ้าไม่มีใครใครตีเลยเนี่ยก็อยู่นานถึงยี่สิบวิเลย ถือว่าเป็น skill ที่โคตรโกงนะครับผมแล้วก็ผมชอบมากนะฮะแล้ว barrier ของโล่มันเนี่ยสามารถกันได้สองด้านนะครับผมก็กันได้ทั้งด้านนอกและด้านในนะฮะมันกันแบบไหนเนี่ยเพื่อนๆคงนึกภาพไม่ออกใช่ไหมฮะไว้ค่อยไปดูเทคนิคการเล่นนะครับจะเห็นในภาพเองว่ามันมันกันได้สองด้านนะครับผมโอเค skill ที่สองนะครับก็จะเป็น skill เอ่อชื่อภาษาไทยเนี่ยมันเป็น skill กากบาทอะไรสักอย่างแต่ว่ามันไม่ใช่กากบาทนะมันมันคือกางเขนนะผมเรียกกางเขนแล้วกัน skill สองคือกางเขนอัคคีนะครับผมเป็น skill ชาร์จนะครับผม ชาร์จหนึ่งขั้น พลังโจมตีเนี่ย เก้าร้อยสิบหก เลยนะ ถือว่าตีแรงนะครับผม สำหรับสายโล่ ถือว่าตีแรงมากๆนะฮะ มันไม่ มันเป็นตัวสีดาวธรรมดาที่ไม่ใช่ตัวสีดาวแบบ Legend หรือว่าสีดาว อี เอ็กซ์ นะครับ ตัวธรรมดาตีแรงขนาดนี้ถือว่าถือว่าแรงแล้วนะครับ แรงมากๆ ก็ชาร์จก็ประมาณนี้นะ เพื่อนๆไปดูรายละเอียดกันเอาเองนะ มันเยอะมันยาวเนี่ยผมขี้เกียจอ่าน ก็เดี๋ยวไปดูทางด้านของคุณสมบัติกันเลยดีกว่านะครับผม คุณสมบัตินะฮะ ติดตัว passive ของตัวละครตัวนี้เลยก็คือการสถานะไฟแน่นอนฮะ แล้วก็ความเสียหายที่ได้รับลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อโดนศัตรูโจมตีนะครับ ทำให้อยู่ในสถานะติดไฟยาวในโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อโดนศัตรูโจมตีนะฮะคุณสมบัติที่หนึ่ง ความเสียหายที่ได้รับลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในในธงของตัวเองนะครับ ลดเวลา cooldown skill หนึ่งเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สร้างความเสียหายเพิ่มเติม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีพวกอยู่ในธงนะครับ ก็คือธงเราเนี่ย เวลาเรากันธงอยู่เนี่ย ถ้ามีเพื่อนอยู่ในธงด้วยกันเนี่ย ก็ลด cooldown skill หนึ่งเร็ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ตีแรงเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย คุณสมบัติที่สองนะครับ ลดเวลา cooldown skill สองเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เมื่ออยู่ในธงของตัวเองนะครับ ก็คือถ้าอยู่ในธงของตัวเองก็ลด cooldown skill หนึ่งกับ skill สองไวขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่เลยนะครับผม ความเสียหายได้รับลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีพลังชีวิตมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเมื่อเราเนี่ยมีเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็จะได้รับ damage น้อยลงนะครับ แล้วก็แค่นี้แล้วกันฮะ สำหรับเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับผม ก็คลิป gameplay ที่ผมเทคนิคที่ผมจะมาสอนให้เพื่อนๆได้รับชมกันเนี่ย เป็นเทคนิคที่ผมเนี่ยฝึกฝนมาแล้วนะฮะ เอาไปเล่นของ เอาไปเล่นลง rank ไต่ rank แบบแบบช่ำชองแล้วอะครับผม แบบโคตรโหดนะฮะ สำหรับตัวนี้ผมเป็นอาจารย์สำหรับตัวนี้เลยก็ว่าได้นะครับผม เพราะว่าผมเล่นตัวนี้ไปจนผมเนี่ยติด top rank นะครับ top สิบ อันดับที่สามนะฮะผมตามคะแนนตามนี้เลยฮะ เก้าพัน นะนะครับ ก็ดูกันเอาเองนะฮะผมว่าผมเนี่ยเล่นจนติด top สิบ อันดับที่สามเนี่ยถือว่าเพื่อนๆเนี่ยคลิปนี้เนี่ยสาระเต็มๆแน่นอนครับผม เพื่อนๆจะได้รับเทคนิคการเล่นเฉพาะตัวของผมนะครับสำหรับเจ้าตัว S คูมันโก้ตัวนี้แบบจัดเต็มแน่นอนนะครับผมเอาไปใช้ได้จริงนะครับผมเพราะผมใช้แต่ rank ให้ดูแล้วนะครับผมว่าเออเทคนิคที่ผมเล่นเนี่ยวิธีการเล่นที่ผมเล่นเนี่ยมันเล่นใน rank ได้จริงนะฮะไม่ใช่มาโม้มาแบบมาโม้มาคุยมาอะไรประมาณนี้ครับก็ก่อนที่เพื่อนๆจะไปดูเทคนิคการเล่นเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง sub นะครับผมใครที่ยังไม่กด sub เนี่ยกด sub ให้ผมด้วยนะครับผมถ้าเพื่อนๆตามตามนี้แล้วไปดูคลิปกันเลยนะครับผมแมตช์นี้ก็จะเป็นแมตช์ของด่าน Fishman Islands นะครับผมหรือเกาะเงือกนั่นเองนะครับซึ่งแมตช์นี้นะฮะมันไม่มีเทคนิคอะไรมากนะครับสำหรับเจ้าตัว S Mango ตัวนี้นะครับเราเล่นตามสไตล์สายโลภแบบปกติเลยนะครับนั่นก็คือดึงธงแรก แล้วก็จะไปดึงธง B ต่อนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดึงธงต่อไปเนี่ยอย่าลืมโหลดธงให้เต็มด้วยนะ เอาเกรดธงให้เต็มด้วยนะครับ เพื่อกันเจ้าตัววิ่งทั้งหลายที่จะมาดึงธงนะฮะ ฝั่งเราน่ากลัวเลยคือเจ้าตัวซีซีซ่านะครับผม ซีซ่าเนี่ยเราใช้โล่กันพิษมันไม่ได้นะครับผมพิษมันเล็ดลอดเข้ามาได้แล้วเราสามารถติดพิษได้นะครับ มันก็เลยเป็นตัวที่น่ากลัวสำหรับเรานะฮะสำหรับตัวอื่นนี่บีเบครับผม สบายๆมากโอเคลงมาตีครับผม damage สำหรับเจ้าตัวนี้บอกเลยว่าเบามากๆนะครับ ก็ มันมีดีที่ skill สองกับ skill หนึ่งแค่นั้นครับตีธรรมดาโคตรเบาเลยฮะ มันคือแบบแท้งแบบจ๋าๆแท้งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไม่ใช่แบบหนวดดำที่จะแบบตีแรง นะครับมันไม่ใช่นะครับผมจังหวะนี้ผมนี่นี่ก่อน ดักไว้ไม่ให้มันเข้ามาหาแล้วก็ผมก็จะมากันธงดีเลยเพราะเพื่อนดึงธงดีให้ผมแล้วนะครับผม ตัวนี้นะฮะค่อนข้างที่จะพึ่งทีมนิดนึงนะครับถ้าเพื่อนดึงธงให้เราเนี่ยเราก็จะสามารถกันธงได้นะครับผมแต่ถ้าเราไปเจอทีมที่มันไม่ดึงธงให้เราเนี่ย เราก็ไม่รู้จะไปยืนกันธงที่ไหนนะครับผมเพราะว่าถ้าเราอยู่ในธงเนี่ย damage ที่เราได้รับเนี่ยจะลดลงนะครับผมก็คือเราจะอึดเมื่ออยู่ในธงนั่นเองนะครับ โอเค จังหวะนี้ผมโดนดึงแล้วก็มัน boost ติดนะครับผมแต่ว่า ผมมาดึงธงได้ไหมโอ้ซาโบมา โอ้โหซาโบมาโอเค ไม่เป็นไรครับไฟเราเนี่ยมันสามารถตีไกลกว่าไฟของซาโบนะครับแต่ว่าประสิทธิภาพความรุนแรงของไฟเราเทียบกับซาโบเนี่ยซาโบแรงกว่าเราเยอะหลายขุมเลยฮะ <laughs> เราจะตีแรงอาศัยจังหวะตีแรงได้ก็ต่อเมื่อเราติด boost ทีมเมื่อกี้นะครับผม ซึ่งเมื่อกี้คือตีแรงสุดๆแล้วฮะ <laughs> โอเคจังหวะนี้ผมกันบิ๊กมัมก่อนนะเดี๋ยวมันไปดึงธงเราก็เดี๋ยวมันโจ๊กไปดึงธงเดี๋ยวมันลำบากเราอีกเนาะเรามันสายโล่วิ่งโคตรช้านะฮะ และข้อเสียของเจ้า skill สองเนี่ยก็คือแบบถ้าเราชาร์จนานเกินไปเนี่ยเวลาศัตรูตีเราอ่ะเรามีโอกาสติดล้มได้ด้วยนะฮะเราสามารถล้มได้นะครับแล้วเราก็จะมันมันจะขัด skill เราได้นะ อันนี้ก็ต้องระวังหน่อยเมื่อกี้อย่างเมื่อกี้ที่ผมโดนไปนะ โอเค damage ผมตีเบามากครับผมตีเขาไม่ถึงพันอ่ะ ก็ได้แต่ถ่วงนะครับ ถ่วงเวลาให้แบบ เออ มันตัวน่ารำคาญอะเรียกง่ายๆว่ามันมันตัวป่วนตัวน่ารำคาญอะเราดึงจนกว่าแบบจนกว่ามันจะรำคาญแล้วถอยหนีออกไปเองอะ <laughs> จังหวะนี้เกือบเกือบเกือบที่จะแพ้นะแต่ว่าแบบ เออดึงธงได้นะฮะแต้ม เจ็ดพันสี่ร้อย นะครับผมก็ทั้งเกมเกมนี้แมตช์นี้นี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะได้ เอ็ม วี พี เฉย เอ็ม วี พี เฉยเลย นะครับผมฆ่าไปหนึ่งดึงธงหนึ่งเองนะฮะ แมตช์นี้เป็นแมตช์ของด่านเดโรซ่านะครับ ของไอ้นี่นะ โอ้โห ตัว ตัวที่เรา มีตัวที่เราน่ากลัวอีกแล้วนะ ตัวที่อันตรายต่อเราเนี่ยก็คือเจ้ามีฮอคนะครับผม เพราะว่า skill หนึ่ง ไอ้ฟันของมีฮอคเนี่ย ฟันดำอ่ะ คือดาบดำอ่ะ เออ มัน <laughs> มันสามารถทะลุเกราะเราได้ด้วยนะครับผม จังหวะนี้ตั้งโล่ไม่ทันนะ แต่ว่า damage เราได้น้อยหน่อย ติดมึนแค่นั้นเอง มีตัวรู้ดีครับ มันรุจิอ้อมมาตีเรานะครับผม มันรู้ดีเนี่ย โอเคไม่เป็นไร จังหวะนี้อยู่ในธงเข้าไว้ครับ เราได้ธงแล้วเนี่ย เสร็จผมฮะ damage มาเหอะ รุจงรุจิ แชงชึง ผมให้ลุมเลย ผมให้ลุมเลยฮะ เอาผมไม่ลงหรอก เอาจริง หิวเลือดก่อนเห็นไหม เลือดเต็มอีกอะ <laughs> มาครับ อยู่ในธงเนี่ยผมไม่กลัวครับผม ชาร์จครับ โอ้ย ไม่โดน เพราะว่าแชงมันติดโล่นะ เมื่อกี้มันติดโล่ perfect ไว้ เวลาเราใช้ skill สองเนี่ย เราตีใช้หลังโล่นะฮะ ก็คือเรา เราตีหลัง หลังโล่หลังมันโก้เนี่ย แล้วก็ล่อให้มันอีกฝ่ายเนี่ยกดหลบ กด dodge ก่อน แล้วเราค่อยใช้ skill สองกางเขนนะครับผม โอเค จังหวะนี้ผมปิดทางแม่งเลยฮะ ผมชอบด่านนี้ฮะ ดูฮะ จังหวะนี้เทคนิคปิดทางแม่งเลยครับ ออกมากันไม่ได้ ผมชาร์จยิงเลยฮะ นอนไปดิ ปูรุดนอนไปดิ เนี่ย combo skill หนึ่งกับ skill สองเขาใช้กันแบบนี้ครับผม ยิ่งเป็นด่านอาลองด่านเดดโรซ่าด่านอะไรที่มันแบบมันเป็นทางเดียวนะประตูออกทางเดียวอย่างเงี้ย ปิดทางแม่งเลยครับ จบครับของจริง เออ แล้วก็รุจิเนี่ย ไอ้ท่าเท้าวายุของมันอะเท้าวายุเนี่ย มันสามารถทะลุเกราะเราได้เหมือนกันนะครับผม ก็ต้องระวังกันหน่อย แล้วก็คูมะอีกตัวนะที่ต้องระวังที่สามารถทะลุเกราะเราได้นะครับ แล้วก็มีเจ้าอะไรเพโลนาด้วยนะฮะ ซีซ่านะครับผม เออ แล้วก็แค่นี้แหละที่เราต้องระวังนะครับ นอกนั้นก็เฉยๆนะฮะ ดูฮะ มันตีผมไม่เอา เอาไม่ลงอ่ะ ดูเคาน์เตอร์แชงตีมาเลือดผมยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยอะ damage ลด damage ได้แบบถึกจัดๆนะฮะ เลือดเต็มอีกแล้วหิวเลือดนะฮะ โอ้อยู่ในธงเข้าไว้ฮะ ยิงครับ เห็นไหมยิงหลังโล่เห็นไหม โดนแน่นอนฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค damage เราตีเบาใช่ไหม แต่เราก็สามารถฆ่าได้แล้วกันอะ <laughs> damage เราเราเบาแต่เราสามารถได้ kill อะ เออ แปลกปะล่ะ ไม่แปลกหรอกสำหรับตัวเนี้ย ปิดทางแม่ง <laughs> สามสิบวิสุดท้ายโคตรถ่วงเวลา ถ่วงเวลาได้โคตรเยอะ โคตรดีอะ จังหวะนี้ออกกันไม่ได้ฮะ ผมช้าก่อน อืม มาขอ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  โอ้โห ไม่โดนฮะ โล่พังก่อนนะครับผม แต่ก็ถือว่าถ่วงเวลาได้ สิบห้า วิฮะ สิบห้า วินาทีเลย ถือว่าเยอะนะครับ สิบห้า วิเนี่ยเราถ่วงเวลาได้อะ เยอะมากนะครับผม จังหวะนี้ชนะแบบใสๆอยู่แล้วฮะผม ไม่ต้องกลัว เออ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะแพ้นะ ดูแต้มดิครับ เก้าพันหนึ่ง เมื่อกี้ เจ็ดพันห้า อันนี้ เก้าพันหนึ่ง เฮ้ย เกือบหมื่นนะฮะ สกอร์นี่ ดึงธงศูนย์ฆ่าไปสี่ตัวนะครับ แมตช์อาลองนะครับ อาลองด่านนี้เป็นอาลอง A นะครับผม เราสามารถใช้ skill หนึ่งเนี่ยปิดประตูเจ้าประตูสองบานได้นะครับผม เวลาที่มันแบบต่ำกว่าหนึ่งนาทีเนี่ยประตูมันจะเปิดใช่ไหม แต่เราสามารถปิดได้นะครับผม <laughs> แต่แมตช์นี้ผมจะไม่ทำนะครับ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันค่อนข้างไกลนะฮะ แล้วมันไม่คุ้มนะฮะ ที่ถ้าจะให้คุ้มจริงๆเนี่ยควรไปใช้ที่ด่านอาลอง บี มากกว่านะครับ เพราะว่าธงเนี่ยมันติดกันนะครับ ธงด่านนี้มันธงแยกเนาะ ถึงเราปิดประตูไปเนี่ย มันก็สามารถมาดึงธง B กับธง D เราได้เหมือนกัน ซึ่งมันไม่คุ้มนะฮะ จังหวะนี้ สายโล่เนี่ย เน้นย้ำนะฮะ เล่นตัวนี้เน้นย้ำครับ ยืนอยู่ในธงเท่านั้นนะฮะ ถ้าออกนอกธงเนี่ยเราโดน damage แม่งโคตรแรงนะครับผม ถ้าอยากอึดๆยืนทั้งเกมแบบผมเนี่ย แนะแนะนำฮะ ยืนในธงนะครับ จังหวะนี้ผมมา ดึงธง อ่า กันมาก่อนฮะ เลลี่ตีเราไม่เข้านะครับผม เราได้ธงฮะ ยืนในธงแคมป์ยาวฮะ โดนไหม โดนนะครับผม แปดพัน เฮ้ย แรงอยู่นะ ใช้ได้ใช้ได้ เลลี่เนี่ยต้องระวังนะฮะ ถ้ามัน มันหลบ มันหลบ อ่า ถ้ามันหลบไฟที่เราปล่อยเข้าไปเนี่ย ถ้าตีธรรมดาแบบนี้ ถ้ามันหลบได้เนี่ย ติด perfect มันทำให้เรามึนได้ด้วยนะ อันนี้ต้องระวังด้วยนะครับ สามารถปิดทางได้เหมือนกันนะ เนี่ยผมปิดทาง ทางแคบๆเนี่ยปิดได้เลยฮะ แล้วมันก็จะอ้อม <laughs> โอ้ยิงไม่โดนอ่ะ ใช้โคตรยากฮะ มัน boost มาแล้วมันวิ่งไวมากฮะ ดูฮะ อย่างที่ผมบอกนะครับ โล่มันกันสองด้านนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ตอนนี้ Snake Man เนี่ยมันอยู่ข้างในโล่เราใช่ไหม เราแค่ออกมาข้างนอกนะครับผม ก็คือ เอ่อ ตราบใดที่เราอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ เจ้าตัวศัตรูเนี่ย เราก็จะไม่โดน damage นะฮะ โล่ก็จะมีประสิทธิภาพนะครับผม เดี๋ยวพูเออเออแหลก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 เฮ้ยกระตุกว่ะ โห เอฟเฟกต์เยอะจัดกระตุก <laughs> ผมกางโล่เห็นไหมดูนะ ผมกางโล่ เดี๋ยวรอรอรอมันหลุดเข้ามา รอมันหลุดเข้ามาก่อน เนี่ยมันหลุดเข้ามาปุ๊บผม ผมมาอีกด้านหนึ่งเห็นไหม มันตีเราไม่ได้นะครับผม โอเค จังหวะนี้ดึงธงก่อนครับผม เอาธงคืนมาก่อนนะ Snake Man เออ โอเค ไม่เป็นไรฮะ ไม่ต้องกลัวตายหรอกครับ ยืนอยู่ในธงเนี่ยไม่มีวันตายแน่นอนฮะ <laughs> ดูฮิวฮะ เกือบเต็ม <laughs> ผมบอกแล้วตัวนี้มัน มันแท้งจริงๆอ่ะ ตายไป เมื่อกี้ผมไม่ได้ช้าเลยนะ ผมยิงแบบธรรมดานะ เข้า เจ็ดพันหนึ่ง อ่ะ แรงนะครับผม แรงมาก ดูมันโก้นะ มันโก้มาหาเรานะครับ นี่มันอ้อม มันอ้อม จะอ้อมมาปุ๊บผมมาอีกฝั่ง เห็นไหมฮะ มันตีเราไม่เข้านะฮะ ถ้าเราอยู่อีกฝั่งนึงนะฮะ โล่มันกันได้สองด้าน ตามที่ผมบอก ตอนต้นคลิปนะครับ ส่วนนี้ยืนในธงฮะ ล้มก็ล้มในธงครับผม พยายามล้มในธงเข้าไว้ฮะ ถ่วงเวลาได้โคตรเยอะครับ โคตรป่วน ยิงไปดิ ยิงไปดี เออ อุ้ยห้าศูนย์ว่ะเฮ้ยดูแต้มดิ เก้าพันเก้าร้อย อ่ะ เกือบหมื่นนะฮะ แต้มเหยียบหมื่นอ่ะ เล่นแบบนี้เล่นได้ไงอ่ะ สุดจริงๆ ดึงธงสองค่าสี่ แมตช์นี้เป็นแมตช์ของด่านบาลาติเอตอนกลางวันนะครับผม ซึ่งแมตช์นี้ก็เป็นแมตช์โปรดของผมอีกแล้วนะครับ เพราะว่าเห็นเห็นช่องประตูไหม ช่องประตูเวลาเนินทางทางขึ้นเนินอะไรอย่างเงี้ย มันสามารถใช้โล่ปิดได้นะครับผม เออ มันสามารถกางโล่ปุ๊บกันไม่ให้มันเข้ามาหาธงได้นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่เกรียนมากๆ แล้วก็ปวดมากๆเหมือนกันนะครับผม เออ แล้วมีเทคนิคอีกเทคนิคนึงที่ผมยังไม่ได้สอนนะครับผม ก็เดี๋ยวแมตช์นี้มาสอนให้ดูนะฮะ เดี๋ยวมาทำให้ดูแล้วกัน ก็จังหวะนี้นะฮะ ไม่มีใครดึงธงกลางไม่เป็นไรฮะ ผมดันไว้ก่อน โอเค โอ้ไคโดตีโล่เราแตกเลยอะ <laughs> โดนไหมเนี่ย อ่าโดน ตายไปดิ สามหมื่นนะฮะ ใครบอก ใครบอกตีไม่แรง พูดผิดนะฮะ มันแรงนะครับ มันแรง มันแรง skill สองอะ ถ้าไม่ ถ้าตีไม่แรงคือคุณต้องไปทำเหรียญใหม่แล้วแหละ เหรียญผมเนี่ย ยัด attack ไปเจ็ดร้อยเนี่ย ตีแรงนะครับ เข้าสามหมื่นนะเมื่อกี้ นี่ฮะ เทคนิคอีกเทคนิคนึงก็คือ เราต้องกางโล่ให้ตรงระหว่างกับธงนะฮะ นึกภาพออกไหม นี่คือธงใช่ไหม โอเค เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมหาจังหวะก่อน ผมจะไปกางให้ดู ให้กางโล่ตรงระหว่างก้าน ก้านธงพอดีฮะ ตรงไม้ ไม้ธงอ่ะ ตรงที่ธงดึงอ่ะ เออ ให้ ให้ใช้ skill หนึ่ง ให้แบบ ให้มันโก้มันยืน ยืนระหว่างธงอ่ะ แบบ แบบเนี้ยฮะ เพื่ออะไร เราทำแบบนี้เพื่ออะไร เพื่อที่ว่าเวลาเราออกจากธงเนี่ย ศัตรูมันจะดึงไม่ได้ครับ เพราะติดโล่เรา <laughs> เพราะโล่เราอะไรมันโก้มันยืนทับธงอยู่ไง มันยืนทับไม้ธงอยู่อ่ะ เวลาเราออกไปข้างนอกอ่ะ เวลาเราออกจากธงเราหลุดจากธงเนี่ย ศัตรูดึงธงไม่ได้นะครับ อันนี้คือเทคนิคที่โคตรเกรียนเลยฮะ เนี่ย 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 ทำแบบนี้ไว้ฮะ เนี่ย เนี่ย ดูดิ ให้มังโก้มายืนตรงธงไว้อะ แบบทับธงไปเลยอะ ศัตรูดึงไม่ได้ครับผม ติดธงฮะ <laughs> ติดมันโก้ ติดโล่เราครับ สุดอะ คือแบบเป็นเทคนิคที่แบบโคตรเกรียนนะฮะ ตัวเนี้ย แบบสายเกรียนจัดๆเลยฮะ และถึงแบบมันจะเป็นสายโล่ที่ตีเบาใช่ไหมฮะ แต่เราสามารถได้คิวได้นะครับผม เมื่อกี้ผมเก็บคิวไปได้หลายคิวเนี่ย เนี่ยได้อีกแล้วเนี่ย สามคิวแล้วเนี่ย คือมันเป็นสายแท้งจ๋าๆ แต่ว่ามันสามารถได้คิวได้นะครับ กลางโล่เห็นไหม กลางโล่ให้มัน ให้มันโก้มายืนตรงธงพอดีเห็นไหม ทำแบบนี้นะฮะ ไม่เชื่อคุณก็ลองไปทำนะครับผม ผมใช้อย่างนี้ ทำคนอื่นหัวร้อนไปหลายคนแล้วครับ <laughs> มันดึงไม่ได้ครับ มันติด มันติดโล่เรานะ เวลามันจะมาเอาธงเนี่ย ผมทิ้งธง ผมกลางโล่ปุ๊บ ผมสามารถทิ้งธงได้เลย เพราะว่า ยังไงมันก็เข้ามาดึงไม่ได้ฮะ ติดโล่เรานะครับ เป็น เป็นเทคนิคที่ ระดับ top เซิร์ฟอย่างผมเล่นไง <laughs> จริงๆอะเมื่อก่อนที่ผมจะใช้เทคนิคเนี้ย มันผมไม่รู้ว่ามันดึงมันดึงไม่ได้เว้ยคือผมเผลอเผลอเผลอใช้ไปแล้วมันฟุกเว้ยแล้วมันกระเด็นอะตอนนั้นอะครั้งแรกที่ผมใช้เลยนะแล้วผมกระเด็นออกไอ้เหี้ย แต่มันดึงกันไม่ได้ไอ้ห่า ก็คือแบบเออผมได้เทคนิคแล้วมาจากความฟุกความความความซวยอะ <laughs> เกือบแพ้ตอนนั้นนะแต่ก็ชนะนะฮะ คุยเพลินไปหน่อยฮะแต้มหมื่นหมื่นหนึ่งพันเลยฮะ แต้มโคตรเยอะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอพอพอแค่นี้ก่อนแล้วกันฮะ มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบ๊ายบาย